Bu adı ne?
Nerelisiniz siz?
Thailand.
Tayland. Bunun adı Muşmula.
Evet. Muşmula.
Diğer ismi Töngel. Bir ismi daha var, beş büyük.
Bu kilo ne kadar? 15 değil mi?
Kilo 15.
Yumuşak değil mi?
Aynen yumuşak bak, serti de var bunun. Çok gayet güzel.
Kalın bu 2 kilo.
2. Bundan birisi almış, sana aldı herhalde. 2. 2 kilo.
30 TL.
30 TL.
สวัสดีค่ะ พี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะพามาชิมลูก Muşmula หรือลูกโทนแกนะคะ เราได้มาจากที่ตลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมลูก Muşmula หรือลูกโทนแกด้วยกันนะคะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมด้วยกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมลูก Muşmula หรือลูกโทนแกกันนะคะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาข้างในเขาก่อนค่ะ ว่าเขาจะเป็นยังไง เนื้อข้างในเขาจะคล้ายๆกับลูกมะขวิดนะคะ มะขวิดบ้านเรานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมดูค่ะ เขาจะมีรสหวานค่ะ ก็จะมีเมล็ดข้างในนะคะ ลูก Muşmula หรือว่าลูกโทนแคนะคะ เราจะกินลูกที่สุกสุกแบบเละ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 เลยนะคะ เราจะกินแบบนี้นะคะ เราจะกินแบบเละๆส่วนลูกที่แข็งๆอย่างเงี้ย ยังกินไม่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาลองชิมลูกแข็งๆดูค่ะ ว่าเขาจะมีรสชาติยังไงค่ะ เนื้อข้างในของเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวเล็กน้อย จะคล้ายๆกับมะขาม มะขามหามบ้านเราเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเขาจะเป็นเหมือนเนื้อทรายนะคะ เป็นเนื้อทรายแล้วก็จะมีรสเปรี้ยว เปรี้ยวออกฝาดเล็กน้อยค่ะ แต่คนที่นี่เขาจะไม่กินนะคะ เขาจะไม่กินแบบนี้นะคะ เขาจะรอให้สุก ลูกตัวนี้มันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แล้วก็ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ที่เราได้มาวันนี้มันก็จะมีลูกเล็กๆ แล้วก็ลูกใหญ่แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเนื้อข้างในเขาคล้ายมะขวิดเลยค่ะ อร่อยหวานอ่ะ ข้างในเขาจะเม็ดไม่เยอะนะคะ เมล็ดเขาจะมีประมาณ 4-5 เมล็ดต่อ1ลูกนะคะ ลูก Muşmula หรือลูกโทนแคนะคะ จะมีทั่วไปของที่ของประเทศตุรกีนะคะ หาซื้อได้และก็มีตลอดทุกภาค เพราะว่าที่ไปเห็นแต่ละจังหวัดของที่นี่นะคะ ก็จะมีขายลูก Muşmula หรือว่าลูกโทนแกนี้นะคะ ตอนแรกมาใหม่ๆกินไม่เป็นค่ะ ไปกัดลูกที่แบบดิบๆลูกดิบๆลูกแบบนี้ค่ะ ลูกดิบๆกัดแล้วมันฝาดแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือจะไม่กินนะคะจนเพิ่งมากินเป็นเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วมาเนี่ยค่ะ ที่แฟนพากินค่ะ แฟนบอกว่าเขาไม่ได้กินลูกดิบๆค่ะเขากินลูกสุกๆสุกๆคือเละต้องเละนะคะ ต้องเละเต็มที่แล้วถึงจะกินนะคะ เนื้อเขาเหมือนเลยค่ะ เหมือนมะขวิดบ้านเราเลยค่ะ หวาน หวานอร่อย ลูก Muşmula เขาจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เขาจะมีลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่ลูกกลาง ตัวนี้จะเป็นลูกใหญ่ค่ะ นี่คือสุกเหมือนกันนะคะ นี่คือจะเป็นลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล็ก ต้นของเขาก็จะเป็นต้นไม่ใหญ่นะคะ ต้นของเขาจะอยู่ประมาณเลยหัวไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะลงรูปต้นของเขาไว้ที่คลิปนะคะ เราสามารถที่จะเด็ดได้ง่ายๆเลยค่ะ ต้นเขาจะเตี้ยๆค่ะ ไม่สูงค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิม แล้วก็ลักษณะเปลือกของเขานะคะ เปลือกของเขาจะเป็นบางๆนะคะ นี่ค่ะ เปลือกจะบางๆแบบนี้ค่ะ วิธีรับประทานก็คือปอกเปลือกออกแบบนี้นะคะ อร่อยหวาน เนื้อหวาน เนียน ละเอียด ตัวนี้เห็นบอกว่าเป็นยาระบายได้ดีเลยนะคะ ถ้าซื้อลูก Muşmula มากินแล้วนะคะ เราจะต้องกินให้ทันนะคะ เพราะว่าเขาจะสุกเร็วมากค่ะ จานนี้เราซื้อมาประมาณ 60 กว่าบาทค่ะ จานนี้เราซื้อมาประมาณ 60 กว่าบาท ตกโลละ30 บาท ตอนนี้ในจานของเราก็คือ 2 โลนะคะ 2 โลก็ประมาณ 60 บาทค่ะ ถูกมากเลยค่ะ ผลไม้ที่ตุรกีนะคะ เขาจะถูกมากๆนะคะ ไม่ว่าจะช่วงซัมเมอร์ช่วงร้อนหน้าร้อนหน้าหนาว ผลหมากเขาผลหมากรากไม้ผักผลไม้ของเขาจะถูก แล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยู่ที่นี่ก็จะไม่อดเรื่องผลไม้ มาค่ะ มาชิมกันต่อ ขอตั้งชื่อเขาว่ามะขวิดตุรกีกันแล้วกันค่ะ เพราะว่าเขาเหมือนมะขวิดบ้านเราเลยค่ะ จริงๆค่ะ เนื้อเขาจะเหมือนแล้วก็กลิ่นถึงจะไม่คล้ายมะขวิดบ้านเราจะกลิ่นหอมกว่านะคะ แต่ตัวนี้เขาก็จะมีกลิ่นของเขาไป แต่ว่ารสชาติแล้วก็เนื้อหรือเมล็ดข้างในคล้ายมะขวิดบ้านเราเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวลูก Muşmula หรือลูกโตนแคหรือมะขวิดตุรกีแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะพาไปชิมผลไม้หรืออาหารตุรกีที่ไหนหรือไปท่องเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่ง ไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องไก่ไร่อินตุรกีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ